สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็ พามาดูสวนนะคะ มาดูสวนน้อยๆค่ะ อันนี้ก็ต้นพริก มีต้นหอมซื้อมาจากตลาดเหลือกินนะ เหลือกินแล้วก็เอามาปัก นี่ก็เป็นถั่ว นี่จะเป็นถั่ว ถั่วพุ่ม นี่ถั่วจะไม่สูงมาก อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ นี่ก็เอาหัวหอมมา ใส่ไว้นะคะ พื้นที่ อันนี้เป็นต้นงา อันนี้เอา เอามาหว่านผิด จะหว่านต้นแมงลักกลายเป็นต้นงา เลยอันนี้เอามาหว่านใหม่ละ อันนี้กำลังเดี๋ยวต้องทำ ทำบ้านให้เขา ต้นมะระขี้นก ต้นกะเพรา ข่าใบเตยนะคะ นี่ก็ผักกาด เอ้ยผักไอ้กวางตุ้ง ผักกวางตุ้งไต้หวัน อันนี้ก็ต้นมะระ เดี๋ยวให้มันเลื้อยขึ้นมาตรงนี้ นี่เป็นบ่อขยะเปียก บ่อขยะเปียก บ่อขยะเปียกก็ข้างล่างก็จะมีไส้เดือนพวกไส้เดือนพวกอะไรแล้วค่ะ มากินเดี๋ยวต้นมะขามเดี๋ยวให้โตอีกหน่อยเดี๋ยวจะใส่กระถาง ใส่กระถางเอาไว้ คือพื้นที่เรามันมีน้อยเนาะเราต้องใส่กระถาง ใส่กระถาง เวลาเราจะใส่ต้มใส่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เด็ดใบพอ ไม่ต้องทำให้ต้นใหญ่ ทำเป็นต้นเล็กๆพอ กระถางมีเยอะ พามาดูอีก อันนี้มะนาว มะนาวนี่ดอกร่วงไปวันนั้นฝนตก ไม่รู้จะติดกี่ลูกนะ น่าดอกร่วงไปหมด ไม่รู้จะ ติดกี่ลูกก็ไม่รู้ ฝนมันตก เดี๋ยวว่างๆจะ ฟันใส่กระถาง ทำเป็นแบบเหมือนขี้เลื่อยอ่ะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว อันนี้เริ่มโตแล้ว นี่เริ่มโต ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันมันก็เลย พืชผักบางชนิดมันก็ตายทีนี้เราก็เลย เคลียร์ใหม่เคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาด ให้มันสะอาดอันนี้เพิ่งผัดไปเมื่อวาน ตรงนี้ก็ตัดเพราะว่าหนอนกินหนอนกินแล้วก็ตัด ก็เหลือตรงนี้ไว้
จังไดเนาะสร้างเอ้ย
ช่างเหรอช่างกักตัวค่ะ
<laughs> เอาคือว่าจังซั่น
ช่าง ค่ะกักตัวนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแต่แต่เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง นี่ก็เป็นต้นเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่อันนี้ก็ตัดมันสูงเกินไปแล้วก็ตัด เปลือกหอย ต้นกุ้ยช่าย ต้นมะระขึ้นต้นบวบ ปลูกอะไรที่กินได้ปลูกหมดนะคะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ นี่ต้นมะนาว คือเราทำอาชีพตัดผมเนาะ เรามีพื้นที่ว่างมันพื้น มันอาจจะดูไม่สวยงามนะอันนี้เดี๋ยวจะต้องฟันเอ่อจะเอาแบบ เป็นเศษขี้เลื่อย ว่างๆก่อน เดี๋ยวให้หายดีก่อน อันนี้น่าจะเป็นเครือต้น ต้นดอกขจร มันเลื้อยมา ไม่เป็นไรดอกขจรก็กินได้เดี๋ยวต้องหาไม้ มาทำบ้านให้เขา จะต้องเอาเหล็กเอาเหล็กนี้ดีกว่า เอาเหล็กนี้ดีกว่า ให้เขาได้ไต่ขึ้นไปนะ ได้ไต่ขึ้นไป เดี๋ยวต้องหาอะไรมาบำรุง อันนี้เป็นถังขยะเปียก สองอัน มันก็จะ พื้นที่มันก็จะเหลือเนี่ยใบชะพงชะพูมี เมื่อก่อนเราปลูกมันก็ลามไปโน่น อันนั้นเอาไว้ สวนเล็กๆค่ะ สวนเล็กๆ พื้นที่มีก็ปลูกไป ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัด ขิงข่าตะไคร้ อันนี้มันก็จะมี กลิ่น นี่มันจะหนอนมันจะ ตกมาในนี้มา เดี๋ยวนกมันก็มาจิกกิน ไม่ต้องห่วงนะนี่เพราะว่า นกมันจะมาจิกกินเอง แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า